สวัสดีครับ มื้อนี้ก็กลับมาพบกับอีสานฮักถิ่นอีกแล้วนะครับเนาะ มื้อนี้พาออกมาหาใส่เบ็ดครับ หมายก็เป็นนาผมนี่แหละ หม่องเก่า ออกมาค่ำจักแหน่จักหน่อยครับ เพราะว่ามันใส่ตะเว็นบ่ได้ครับ เหยื่อฮวก ช่วงนี้ฝนบ่ตกหลายมื้อติดต่อเลยครับ แดดออกน้ำร้อน บ่ฮู้ว่าปลามันกลับลงไปในหนองสาคือเก่าแล้วไป บ่ได้มาใส่หลายมื้อเลยครับ เพราะว่ากินปลาเฮาได้เบิด แม่ว่าเดี๋ยวกินเบิดซะก่อนจั่งไปใส่ใหม่ <laughs> หาไปกินครับ บ่ได้หาไปแบ่งขายให้ผู้ใด เขาเจ้าก็มาถามซื้ออยู่ แต่ว่าผมบ่ขายครับ บ่เคยขายจักเทื่อ หาปลาไปแต่ละเทื่อก็ได้ ออกมานาก็พอดีเห็นอ้ายเพิ่น นี่ครับ เพิ่นคาดนาอยู่ อ้ายบ่าวอีสาน คนพันธุ์พื้นเมืองเพิ่นคาดนาแล้ว เพิ่นสิหว่านข้าวมื้ออื่นครับ คาดให้แล้ว นี่ครับ ปลาก็ออกจากหนองอ้ายเพิ่นแหน่ครับ หนองลุง ลงมาไฮ่นา นาผมก็มีหนองอยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลางครับ แล้วก็อีกหนองสองหนองหนึ่งอยู่พุ้น อยู่กอไผ่พุ้น นี่ครับ เหยื่อฮวก เอาเบิ่งเหยื่อกัน ออกมาค่ำๆ อึ๊บ เหยื่อลูกกบครับ เบ็ดน่าจะใส่บ่ได้หลายครับ เพราะว่าพื้นที่มันเหลือหน่อยแล้ว น้ำบกลงหลายแล้ว ปลาคือบ่ห้าวคือมื้อนั้นบุ สิได้บ่หรือจั่งใด มาลองเบิ่งครับ มาเบิ่งวิธีการเกี่ยวเหยื่อครับ เกี่ยวเหยื่อฮวกกบ ผมสิเกาะตรงกกหางมันครับ เกาะตรงกกหาง ตรงนี้ครับ ดูลักษณะประมาณนี้ ของผมใส่จมนะครับ บ่ได้ใส่ลอย บางคนก็บอกว่า เอ้า คือใส่จมแท้ แต่ผมมักใส่จมจั่งซี้ครับ นี่ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปใส่ให้มันแล้วก่อน ค่ำแล้ว แล้วตอนมายามมื้อแลงเดี๋ยวถ่ายเบิ่งใหม่เนาะ มาครับ บัดนี้ ได้เวลาไปยามเบ็ดตอนกลางคืนเลยครับ เหยื่อฮวกนี่ ผมมายามเดิกจักหน่อยครับ บ่คือเหยื่อไส้เดือนเด้ เหยื่อฮวกนี่ใช้เวลามายามเดิกจักหน่อยครับ กว่าปลาจะกิน ตอนนี้ 2 ทุ่มครึ่งครับ มาลุ้นนำกันว่าจะเป็นจั่งใดตอนที่มาใส่ที่เป็นเหยื่อไส้เดือนก็ถือว่าหมานอยู่ครับ ถือว่าได้อยู่ แต่ว่าเหยื่อฮวกสิเป็นจั่งใด มาลุ้นนำกันครับ คือบ่ เดี๋ยวไป <coughs> ทางใดก็ซื่อๆอยู่แท้ นั่นครับ หลังแรก เสยครับ บ่ถืก เหยื่อฮวกนี่คือบ่น้อ หลังที่สองก็บ่ถืก สามสี่ก็บ่ถืก โอ้ย แม่นบ่ล่ะครับบัดนี้ มันมีปลาบ่ล่ะ แดดจัดหลายมื้อแล้วครับ แดดจัด 4-5 มื้อแล้วเด้ ปลาบ่แม่นกลับลงหนองสาเบิดแล้วบ่ มันฮ้อน เอ คือบ่ล่ะครับ ไป เบิ่งหลังต่อไป เรื่อยๆ เรื่อยๆ เอ๊ะ แม่นบ่ล่ะหลังนั้น น่าจะคืออยู่ครับ คือแล้ว คือแล้วบัดนี้ โอ้ เหยื่อฮวกทำงานอยู่ครับบัดนี้ ดึงเบ็ดจมเลยครับ เหยื่อฮวกว่ามันสิบ่ถืก ทำงานครับ ทำงานแล้ว ปลาอีหยังคือนิ่งแท้ ปลาอีหยังคือนิ่งแท้ อู้ หนักนะครับ หนัก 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 โว้ โอ้ ปลาหยัง โอ้ ปลาค่อใหญ่ครับ ปลาค่อใหญ่ ปลาช่อนใหญ่ โอ้ ประเดิมเหยื่อฮวกตัวแรกกัน ถือว่าตัวใหญ่เติบ น่าจะมีครึ่งโลตัวนี้ ใส่ใหญ่เด้ เดี๋ยว ต้องเอาเข้าของก่อน เหยื่อฮวกเนี่ยตัวใหญ่ ตัวใหญ่อีหลี โอ้ โอ้ ปลาขึ้นมาไข่ครับ เอาเข้าของไปเครื่องหนึ่งก่อน อันตราย กอเข้าขอบปาก เรียบร้อยครับ ตัวแรก เหยื่อฮวก ไปต่อครับ ไปต่อ คันแท้นี่น้ำท่วมเลยครับนี่ เหยื่อฮวก เมื่อกี้ก็ได้ตัวหนึ่งมาแล้ว หลังนี้เป็นไง โอ้ หลังนี้เป็นเหยื่อไส้เดือนครับ เหยื่อไส้เดือน ผ่านครับ บ่หล่อน โอ้ โอ้ เป็นปลาตัวนี้น่าจะเลี้ยงลูกครับ เดี๋ยวลูกเต็มเลย ถ้าแบบนี้บ่เอาเลยครับแบบนี้ อันนี้เป็นเหยื่อไส้เดือนครับ เพิ่นน่ะเห็นลูกบ่ ปลาลูกคอกเต็มเลยครับ มาซอยแม่มัน โอ้ บ่ไหว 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 แบบนี้ปล่อยครับ ตัวใหญ่ปานใดก็บ่เอาแบบนี้ อาจจะตัวใหญ่ครับ นี่ปลาเลี้ยงลูกครับ ซอยเบิด ลูกมันมาถ่าอยู่นี่ เดี๋ยวนะ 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 ตัวใหญ่คือกันครับ ตัวใหญ่คือกัน แต่ว่าเป็นปลาเลี้ยงลูก ผมสิปล่อย ครับ มาไว้ตัวที่สองนี่เป็นปลาเลี้ยงลูก นั่นนะ ลูกถ่าอยู่พี้ เต็มอยู่ เอา ไปเลี้ยงลูกเจ้าให้มันใหญ่เด้อ ไป ปล่อย บ่เอา ปลาเลี้ยงลูก ไป ไปต่อครับ ปลดแล้วเมื่อกี้นี่ ปลาค่อตัวเมื่อกี้เป็นปลาเลี้ยงลูก เลยบ่เอา มาเบิ่งหลังนี่ มันเป็นเบ็ดเปียกๆ โอ้ โอ้ เห็นแล้ว ปลาเนื้ออ่อนครับ ปลาเสื่อม โอ้ย จั่งซี้นี่เอาครับ จั่งซี้ แต่เป็นปลาเลี้ยงลูกคือเมื่อกี้บ่เอาเด้ มันนั่น ให้เขาไปเลี้ยงลูกเขาซะ นี่ครับ ตัวที่สาม แต่ว่าปล่อยตัวหนึ่งละ เป็นปลาเสื่อมครับ
มาครับ ตอนเช้าบัดนี้ มากู้เบ็ดนำกัน เมื่อคืนนี้ยามรอบเดียวครับ เหยื่อฮวก บ่ได้ยามหลายรอบ คือเหยื่อไส้เดือน ยามรอบเดียวครับ ปลา คือผมว่าบ่ มันฮ้อนแล้วมันกลับลงหนองเบิดแล้วบ่ ยามรอบเดียวครับ เมื่อคืนนี้ปลาสามตัว ปลาเสื่อมหนึ่ง ปลาค่อสอง แต่ปลาค่ออีกตัวหนึ่งเนี่ยผมปล่อยเด้ เพราะว่ามันเป็นปลาเลี้ยงลูก ปลาลูกคอกเต็มอยู่ มาขอชีวิตแม่มันว่าซั่นเด้ คืน <laughs> โอ้ ปลาเต้นอยู่พุ้น ปลาถืกเบ็ดหรือเปล่า เมื่อคืนฝนตกมาอีกแน่อยู่ครับ บ่ตกหลาย บ่แม่นบ่ ปลาเต้นเฮ็ดหยัง บรรยากาศตอนเช้า ตอนนี้ตี 5 ครึ่ง ตี 5 ครึ่ง บ่ทันได้แจ้งดีปานใดอยู่ หลังแรกครับ บ่ถืก ฮวกก็ยังคือเก่าอยู่ ไปต่อครับ เช้านี้สิหมานบ่ โอ้ ปลาเต้น เมื่อกี้นี่ปลาถืกอีหลี มันเต้นดงอยู่ นี่ครับ หลังมันเต้นเมื่อกี้ เดี๋ยวมาแต่ไกลเห็นปลาเต้น เอ้า <laughs> เพราะมันปลาถืกอยู่ยังมาหลุดซ้ำ โอ้ย เต้นแล้วเต้นแล้วจะได้หลุดซ้ำ เอ้ย โอ้ นี่ครับ หลังนี้บ่หลุด บ่ติง เหยื่อฮวก ตัวแรกของตอนเช้าครับ หลังตรงข้ามกันนี่ถืกคือกันเด้ แต่ว่าหลุด มาแล้วครับ ตัวแรกหมานอยู่ดอก ไปต่อครับ ได้ปลาค่อน้อยมาตัวหนึ่งละ ยามสิเสร็จแล้วล่ะ มาเบิ่งหลังนี่ เบ็ดเหลือประมาณสามสี่หลัง เอา อาจจะเป็นปลาค่อน้อยไซส์เดียวกันครับ ไซส์พอป่น เดี๋ยวว่าได้หลุดอีกคือหลังที่แรก ปลาดิ้นนวมๆ อยู่ มาฮอดจะได้ โห ก็เสียบแน่นเลยบัดนี้ นี่ครับ ปลาค่อไซส์พอป่น โอ้ ตัวนี้กินเลิก ตัวนี้กินเลิกจักหน่อย โอเคครับ ได้มาแล้วตัวที่สอง ต่อครับ หลังนี่คือหักจั่งซี้เนาะ บัดนี้เนาะ ปลาหยังเนาะ โอ้ หักซื่อๆ ครับ แต่ว่าบ่ได้อิหยัง ฮวกก็บ่หล่อน หมายความว่าจั่งใด โอ้ย ก็สิได้ถิ่มซื่อๆ แล้วนี่ หัก อย่าว่าได้ฮวกตัวนี้เฮ็ดหัก โอ้ย ไปต่อครับ ปลาสามตัวแล้ว เหลือหลังสุดท้าย เสร็จแล้วครับ ยามเบ็ดมา ทั้งหมดปานนี้ก็ประมาณ 30 หลังครับ ฮอดหลังสุดท้าย เป็นคันเบ็ดสีเปียกๆ เนาะ ปลาถืกอยู่บ่ โอ้ ถืกอยู่ครับ ถืกอยู่ คอใส่งามเลย ฝาก ฝาก ฝากไว้ก่อน โอ้ ตัวนี้อ้วนครับ ตัวนี้ อ๋อ ตัวนี้อ้วนเลย กอขอบปาก จั่งซี้บ่มีหลุดครับ ตัวนี้ ใส่งามเลย เดี๋ยวมาสรุปผลงานเลยครับ ยามเบ็ดเสร็จแล้ว เพิ่งปลดปลาได้เมื่อกี้นี่ มันกิน ว่ามันกินปลดง่ายจังครับ ปลดยากจักหน่อย แต่มันเลือดปลาเลือดคนอยู่มือนี่ก็ได้ โอเคครับ ผลงานเช้านี่ก็ถือว่าพอได้แกงอยู่ครับ หมานอยู่ดอก นี่ ปลาค่อสามตัวครับ ใส่แกงตัวหนึ่ง ใส่ป่นสอง มื้อคืนได้อีกตัวหนึ่งครับ เป็นสี่ บ่แม่นมื้อคืนได้ตัวหนึ่ง มื้อคืนได้สองตัว ปล่อยตัวหนึ่ง อ่ะ โอเค ก็ถือว่าหมานอยู่นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอจบลงเพียงเท่านี้นะครับเนาะ คลิปหน้าสิไปใส่เบ็ดอยู่ไสกะ เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งใหม่นะครับ หรือว่าจะไปหาแนวกินอันใดกะ ให้คอยติดตามกันนะครับเนาะ สวัสดีครับ